สวัสดี ครับพี่น้อง FC แฟนคลับทุกท่านนะครับ กับเช้าวันจันทร์ที่ 16 ตุลาคม 2566
โอ้ไปไกลคนนี้ผมไกลไปหัน ก่อนมา ผิด
นะครับวันหวยออกครับวันนี้
มันไปเอาต้นที่ปลูกมาถึงมาสวน
ที่พิกัดโคกหนองนานะครับครูหมานฟาร์มนะครับ พอดีพานเหาพากู้เบ็ดตอนเช้าครับ มาลุ้นว่ารอบเช้า จะได้สักกี่ตัวครับ มาลุ้นกันครับพี่น้องครับ
เบ็ดล่าเลยแม่
พานเหา
หลังที่ว่ามันดูดหลังนี่
อ๋อ
เกี่ยวสองเกี่ยวโอ้ยจน หาเบ็ดจมน้ำไปกว่านี้ เกี่ยวเบ็ดล่าแล้วก็ตัวใหญ่กว่านั้นสิ
เบ็ดล่าเลยบ่อยู่เลยติ
เบ็ด โอ้ยเบ็ดมันอยู่เลย ที่มันเย็นหรอกมันก็พอคือ ปวดจมเลย จะได้อยู่ก็
จมเลย อยู่ปะ
จังหวะ
โอ้อาจจะอยู่ได้นี่ตัวใหญ่นะ
นั่นตัวนั้นที่มันจังเนี่ยมัน
รุดปะ อ๋อมันไม่เกี่ยวก็เขาเนาะ เกี่ยวก็เขา ไม่อยู่ดิ
บ่
โอ้เสียดาย กันจมเลย ย่างมึงก่อนก็ได้นะจะกูกลับเนาะซักไว้
รอสิซักไว้ยามนี่หมดเลย โอ้ ข้างในเบ็ดเอาอยู่เลย
เบ็ดหน่อยเบ็ดหน่อยใส่หน่อย
หลังอยู่เฉยเลยก่อน จากคือ เกี่ยวอยู่ นี่แบบว่าหลังอยู่มันที่หลัง
จม
โอ้
โอ้เบ็ดจมเลย อยู่ไหมอยู่ปะ
ปวดมันต้องไปปวด
ไม่อยู่
หลังมืออยู่ โอ้ยจริงว่ะ
อยู่ปะ
บ่อยู่ ว่าตัวใหญ่อย่างเดียว
ตัวคอเนาะ
เดี๋ยว ออกกันแก่นแก่มือมา ข้าวมันอยู่อยู่ข้างบน ไปได้เนาะ
อืม
บอกว่า
เดี๋ยวโอ้อยู่บ่
เห็นโตอยู่เห็นโตอยู่
เอาขึ้นมาขึ้นมา
หายไปเหรอ ดีหายไปเหรอ
โอ้
จุดตาย
โอ้ ตายเลยลูกใช้ตัวอยู่
มันหายมันขึ้นหายใจบ่ได้
นี่
มันก็พอดีตอนออมเลย
เออ
โอ้ย
ใส่ตัว
มันขึ้นหายใจบ่ได้ทีละ
หนึ่งแต้มครับตอนเช้า
โอ้ยยังสดๆอยู่หรอกพอดี รุ่นนี้แม่เนาะแม่เนาะ
งานนะรุ่น
เดี๋ยว ม่วนกะทิ
หนึ่งแต้มตอนเช้า
ที่ตัวใหญ่แห้งเลยมัน
มาอยู่เนาะตรงนี้เนาะโอ้ย
อยู่
นี่
มีตัวใหญ่เลย
มันม่วนเนาะพี่
พอดีเลือกกินมื้อแรกมันจัง มันอยู่เฉยเนาะ แล้วมันเกี่ยว เป็นมันเกี่ยวมันหมุนเลย มันมอง ส่วนมันก็ โอ้ย
มาอยู่เนาะเบ็ดล่าเลย
เบ็ดลายอยู่โอ้ย เบ็ดหน่อยเอาเบ็ดใหญ่แล้ว
ไซส์เล็กอีกแล้วไซส์เล็ก สองแต้ม
ตัวเสือกมันก็ทิ้งแยดแยดอยู่ เพราะผมตัวหน่อยแล้วทิ้งก่อน หมดแล้ว
อยู่ปะ บ่อยู่
อยู่ มันปักอยู่ เฮ็ดล่า
เออปลาคอได้บ่บ่อย
เออปลาคอมีตัวใหญ่ ปลาคอทั้งปลาดุกเลย ปลาดุกก็ใหญ่
โอ้ปลาช่อนปลาช่อนปลาช่อน ตีมาตีเอาตอนเช้าเลยหลานครับหลาน ลูกชายพันเหา พันซอ ปลาช่อน ใส่ยังซะ
เนี่ยปอบ
ฮะ
กบปอบ กบยาง
เนี่ยกบบ่ กบหน่อยนะ
มันเป็นเนี่ยปลอม
อ๋อเนี่ยป้อม ข้องใส่ไก่ไปดิ